เอาแล้วเอาแล้ว ไปอีกแล้วครับ
เฮ้ย ปั๊บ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 ไปแล้วไปเลยชนชน
สวัสดีครับ พบกับ ช่องเปาตามติดชีวัต เช่นเคยนะครับผม วันนี้ป๋าอ้วนเอาป๋าอ้วนจะเปิดคอกไปไหนนี่
ออกมาอย่างออกมาออกมา
เอาแล้วป๋าอ้วนเลยนี่
ฝาเปิดแล้วไงออกมาลูก
ปล่อยช้างออกมาเล่นแล้วครับ มาแล้วช้างน้อยออกมาแล้ว โอ้ยสบาย เป็นอิสระแล้วครับผม เอา ฉีเขาไปขึ้นอีกป่ะนี่ สงสัยไม่อยากออกครับ กลับแล้ว บ่ครับ ดูคุณแม่ก็ยืนจ้องจะพากันไปไหนเนี่ย
มามา มามา มา
เอาผู้อ้วนทำไมเสื้อตัวเล็กอย่าง
อันอุ้ยอุ้ยอุ้ย
จะไปใส่เนาะบัดนี้ ครับ ชอบเล่นกับคนมากเลยเสี่ยมิ่ง
น้ำ
สำรวจบ้านตรวจสอบบริเวณบ้าน โอ้ยกินน้ำในขวดอีกแน่นอนครับ พวด
เอา
โอ้ย สงสัยหิวน้ำ อยากผมมาเล่นครับ อยู่ข้างในไม่มีเพื่อนเล่นข้างนอกนี่เพื่อนเยอะ แต่ก็ต้องคอยดูไม่ให้คลาดสายตานะครับ
มามา นี่ มันจะบาดปากมั้ย
เอาไปนอนในโฮมไปสั่นไป
มา
สิขับรถมอไซค์นี่นะ
ไปแล้ว
จักหน่อยนี่ สร้างขี่รถเบิ้งสร้างอ่ะ
โอ้ไปไม่ได้ดอก
มามา
พุ่งไง
อุ้ยหดหมดเลยอ่ะ
เสียกับตัวน้อย
เชื่อนะครับไม่ใช่นั่นหดแล้ว ขาหดครับขาหด
เสียกับตัวน้อยหน่อยโอ้พ่ออ้วนของเราเนี่ย
มืออุ้ยหัวก็ขึ้นได้วะ เอ้า หัวขึ้นได้วะ
ถูแล้ว สวัสดีครับเอ้า ครับก่อน
ครับก่อน
ครับหน่อยครับหน่อยครับหน่อย
สูง สูงเลยบนสูง บนสูงก่อน้
โอ ย
บนสูง
นี่ก็อากาศร้อนครับ เอาผู้ใดมาวะ เอาแล้วเอาแล้วไปอีกแล้วครับ เลียนหางตีครับ ตื่นเสียงรถครับ ตื่นเสียงรถครับ เดี๋ยวไปดูอาการก่อนครับ ตกใจครับเมื่อกี้
ตกใจยังลูกพี่
สงสัยหน้าซีดแล้วมั้งนี่
เสียงรถ ครับผม
ครับผมนะครับ สงสัยหน้าซีดแล้วดู เสียง
เดี๋ยวครับผม
สวัสดีครับ หน้าซีดว่า ดูสีหน้าครับ
มันก็ให้รถซิ่งวะเฮ้ยมันก็ให้รถซิ่งวะรถซิ่งเสียงแห้งเลย
สีหน้าซีดเลย
ตกใจเลย ผมตกใจมันเลยครับเฮ้ยเหมือนคนเกี่ยวเลยคุณว่าหนู ตกใจเลยครับผมเฮ้ย โอ้
โอ้
รู้แล้วย่านนั้นตกใจนะ
อ้วน ปลอบใจแล้ว
เธอ
เมื่อวานมันแล่นลิ้นอยู่นี่ล่ม
เจ๊
เมียผมแล่นล่ม
ปลอบใจแล้วครับปลอบใจแล้ว
เย้บ่ให้มันแต่มันเหยียบนะคือเหยียบแล้วบางไงนะ อันตราย
ดูคุณแม่
เหมือนมันหรอ
หิวอาหารหิวอาหารหิวอาหาร
ดีนี่ก่อนนะดูก่อน
โอ้หลาย
แม่หน่อยนี่ขอกินเถอะ
พอกิน โย่นะเพิ่นเนี่ยนู่นมันนัด
วันนี้ มี
นู่นมันต้นมันนัดเลย สัก3-4 ต้น
คุณพี่ FC มาเยี่ยมนะครับเยี่ยมเสี่ยมิ่ง
เมื่อกี้มันแรงเข้าไปในขอบมีเสียงรถแล่น
เสี่ยมิ่ง เดี๋ยวช้างหรือคนโอ้คุณร้องดังกว่าช้างครับ
เอาพี่เอาพี่เอาพี่วิ่งมา
ผมบอกไปแล้วครับ
โอ้ย
ผมตื่นครับเมื่อกี้ผมเรียนหางชี้เลยครับพ่อเปาโอ้ย เดินตามพ่อเปาอยากเล่นเลย เดินตามพ่อเปาอยากเล่นเลยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เดินตามต้อยๆเลย หน้าครับ
ของทางมันอยู่ในสายตาดอกนี่ครับ มันเล่นอยู่นี่ไม่รู้ อ้าวไอ้อาชบ้าฮะปะเปาเนี่ยฮะนี่ ครับรับไม้ต่อจาก ปอนะครับตัวนี้ โอ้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  เอ้า เจ้าแห่มันส่วนวะตีด่างมันเนี่ยอู้
โอ้ยเป็นไงครับ
ความซนของเขาครับ
น่ารักมากมาก
กับพ่ออ้วนอย่างนี้ไม่ได้ถ้ามาชนพ่ออ้วนอย่างนี้พ่ออ้วนนี่ โดนไม่เลียวพ่ออ้วนแล้วนะเนี่ย พ่อเปาเนี่ยไม่ค่อยตีเท่าไหร่หรอกครับพ่ออ้วนเนี่ยตีบ่อย เพราะมิ่งดื้อ
สวัสดีครับเบิ้งครับโชว์เบิ้ง
ไปนู่นเลย บอกไปพุ่นเปา
มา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 
ไปแล้วไปเลยชน แต่เรื่องครับแต่เรื่องมากเลย ดูอ่ะ เนี่ย
พลังช้างสาร เป็นไงล่ะเหยียบได้เลย บ้าพลัง ปิกาจูออกอ่ะน่ะ
<laughs> แม่บ่สนใจเลยแม่ เล่นกันเล่นรถวะ
กินคนเดียวแล้ว
มึงลูกชายข่อยในเด้อว่าซั่นเด้อคนเนี่ย <laughs> เอา โอ้ยเปิดง่ายขึ้นเลยว่ะเปิดง่ายใส่เลยว่าเปา เอาเสียสักทีดิ
โทษน่ะเป็นไงมาแล้ว
นี่ป้าครับ
อ้วนเลย อ้วน เมื่อวานน่ะตามผู้ใดฮะเมื่อวานตามผู้ใด ฮะ ฮะอ้วน มารอบหน้าคงโตเป็นหนุ่มแล้วจำไม่ได้แล้วบัดนี้
โอ้คุณไงเดี๋ยว
มาบ่อยๆมาหาหลาดูดู
รอบหน้าก็จะหยุดยาวอีกเนาะ ไปนะ
เฮ้ย
อาจจะบ่มักชื่อเลี้ยงเนี่ยอาจจะบ่ฮะมักชื่อเลี้ยงผู้ใดวะ
คันเขียวแล้ว
เขาว่าอะไรแล้ว
เอาอันนี้ทำไมไม่กินอ่ะ
บัว
อ๋อ
หอบไปหอบมาอยู่
ไปออกมาดิ
มาดูแลลูกดิ
<laughs> ดูแลลูกเหรอเฮ้ยเพราะว่าไม่ตีเยอะหรอกเพราะว่าตีเสียงเดียวพอ
แม่กับแม่เพิ่นกับห้องรับเด้ว่างหันลูกเพิ่นกับห้องว่าแลนอย่างนี้เสียงรถ
เพราะว่าตีทีเดียวพอไม่ตีหลายครั้งหรอก
ตัวใหญ่
แน่แน่แน่อย่านะ อย่านะอย่านะ
บ่แลนต่ำเขาอ้วนสิบัดนี้
เคยเรียนตามนี้คลิปเขาเอาลงนะ ถ้าเป็นสร้างไงเอวหักเลยบอกตรงเลย
เปี้ยเลยนี่เดี๋ยว
ตอนนั้นนะถ้าตัวขนาดนี้นะวันนั้นนะ อาจจะเอวเคล็ดเลยแหละ แต่มันตัวน้อยอยู่แค่ประมาณบ่ถึงเดือนน่ะ
เดี๋ยว พี่
เนี่ย ชงใช้บ่
มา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 
มีอะไรผมกินนะครับมีเย็นครับ
มา มา
มีอะไรให้ผมกินบ้างครับ
เอาสิปีนเนี่ยป่ะนี่
โชว์ก่อนโชว์
เอาขึ้นหรอขึ้นเร็ว
ขึ้นโชว์ก่อน
ขึ้นก่อนขึ้นอย่า
สวัสดีครับวันนี้ก็รับไม้ต่อจากพ่ออ้วนนะครับ พ่ออ้วน
มีความสุขทุกครั้งที่ได้แกล้งลูกช้าง
ดูครับเอ๊ะดูพวกถอดกางเกงแล้วบัดนี้เอ้า ดูครับถอดกางเกงพ่ออ้วนเนาะ
ครอบครัวตัวกลม
นี่
อ่ะดู
มึงเปล่า
จะถอดกางเกงพ่ออ้วนแล้ว
จะเอาอะไรเอา
จกหาเหรียญเหรอลูก
จกเอา
บ่มีดอกจับขาสั่นกับบ่มีดอกนั่นน่ะ
จกเอา จกเอา จกเองได้ไหมจกเอา
จกถุงจกถุงแล้วจกถุงแล้ว
เอากล้วยเอาจกเอา
หายยังนั่น
มันมีเงินเดือนอยู่ว่าอยู่เข่าปากมัน
เออ
ทั้งพี่
บ่มีเสือมี
มีสองอันเลยเว้ยเอา
เอา
เดี๋ยว
อีกเอา
เวลาเมียซักผ้าเดี๋ยวก็เห็นในเครื่องซักผ้าอีกโอ้
เอา
ยุ่งเลยงานยุ่งเลยงานนั่นน่ะ ถ้าหากชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมเข้าไป กดไลค์กดติดตามกดรูปกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ลากันนะครับผม
สองคนวะไป